อ่าสวัสดีครับทุกคน นี้รถ ที่ลูกค้าสุพรรณบุรีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของมารับเองนะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ <laughs> วันไหนยังไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวดูรายละเอียดรอบๆครับคันนี้ก็เป็น เซอร์โวคันเร่งครับ สตาร์ทไฟฟ้า เร่งเครื่องไฟฟ้าครับ นี่ครับงานเนียนๆสวยๆเลยนะ ครับผมเนียนๆสวยๆทุกจุดเลย ก็ เหมือนเดิมครับ อ่าโครงสเตนเลสเครื่อง เจ็ดจุดห้า สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่ติดตามคลิปผมอยู่นะก็ น่าจะพอผ่านตามมาบ้างนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆครับ โครงสเตนเลส แบตเตอรี่ลูก ห้าสิบ แอมป์สองลูกครับ แล้วก็ ล้อ สิบหก นิ้วครับ เป็นยางลม สิบหก นิ้ว แล้วก็มี นี่สตาร์ทไฟฟ้ามีเซอร์โวคันเร่ง อ่ะเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆดูกันสักเล็กน้อยนะ สตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะ อันดับแรกเราก็มาปลด สวิตช์ Emergency นี้ปลดหมุนขวาครับ ให้มันเด้งออกมา แล้วก็ ตรงนี้ครับ อ่าในส่วนของคันเร่ง เราเบาสุดเลยครับ เพื่อให้นิ้วเราสอดไปก้านโช้คได้ ครับ แล้วก็กดสตาร์ทปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านนี้ สตาร์ทอยู่ด้านนี้อ่าโอเคหนึ่งสอง แค่นี้ครับ แล้วก็ มาเร่งเครื่องครับ นี้เร่งได้ตามการใช้งานเลยฮะ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ ทักแชทหรือว่าโทรมาติดต่อสอบถามดูก็ได้นะครับรถตัดหญ้ารีโมทบังคับโครงตัวถังสแตนเลสสามศูนย์สี่ครับผม โอเค ดับเครื่องนะ